3 ตัวละคร DPS สำหรับผู้เล่นใหม่ในเกม Wuthering Waves 1. คาเมเลีย เมื่อพูดถึง DPS ที่เล่นง่าย คาเมเลียจะผุดขึ้นมาในหัวก่อนเป็นตัวแรกเลย ด้วยความที่การเล่นเข้าใจได้ไม่ยาก บวกกับใช้ตัวละคร sup แจกฟรีแล้วโหดมากๆอีกด้วย ทีมของคาเมเลียก็จะเป็นคาเมเลียในตำแหน่ง DPS ส่วน sup ตัวแรกก็จะเป็นซังหัว ส่วนอีกตัวก็จะเป็นชอคิปเปอร์หรือไม่ก็เวอรีนาแต่ถ้าใครอยากให้น้องแรงขึ้นก็จะมีล็อกเซียที่ buff ได้ตรงสายเหมือนกัน แต่แนะนำให้เปิดดาว 2 ถ้าไม่ได้ขนาดนั้นนะใช้ซังหัวไปเหมือนเดิมจะดีกว่านะครับ ตัวที่ 2 ออกัสตาหากทำความเข้าใจ mechanic ตัวละครแล้ว เป็นตัวที่เล่นยังไงก็เท่ แถมหยุดเวลาได้ด้วยนะ ส่วนทีมก็จะเป็นยูโน่ในตำแหน่ง sup DPS และอีกตัวก็จะเป็นชอคิปเปอร์หรือวอลีน่านั่นเอง และถ้าใครไม่มียูโน่ก็ใช้เป็นมอร์ติฟี่แทนได้ ตัวที่ 3 คาเทเทีย เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าใจ mechanic ตัวละครปุ๊บ ก็จะเล่นได้ไม่ยากเลย เป็นตัวละครที่แรงตามพลังชีวิต และเน้นการโจมตีปกติ เห็นน้องตัวเล็กอย่างนี้ แต่น้องตอนแปลงร่างเป็นอาเจสูง3คอร์ต้าเชียวนะ ทีมของคาเทเทียนั่นคือชิโคน่าและจิสะ ถ้าใครไม่มีชิโคน่าก็จะให้เป็นซังหัวแทนได้ หรือถ้าใครไม่มีจิสะก็จะใช้เป็นโลเวอร์ธาตุลมได้นะครับ หรือถ้าคนมีงบก็จะเปิดอีกตัวแนะนำให้เปิดเป็นชิโคน่าด้วยชีวิตจะสบายขึ้นเยอะเลยล่ะ